มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีหลายตัว
โอ้วันนี้ทำไมเยอะจังอ่ะ
มีที่เนี่ยยี่สิบสามสิบตัว
โอ้โห ดูสิขึ้นมารอเต็มเลย
มันจะปีนขึ้นมาแล้วเนี่ย
<laughs> เขาได้กินอาหารตรงนั้นน่ะสิ จากเต่าน้อยจะเป็นเต่าใหญ่หมดแล้ว อาหารโปรดของเขาก็คือกล้วย
ด้วย
อ้าว อ้ำ โอ้โห นู่นรออยู่ข้างในน้ำก็มี ถ่ายใกล้ๆหน่อยสิ โอ้ย มองเห็นโทรศัพท์ไม่ใช่กล้วยนะจ๊ะ นู่นกล้วยอยู่กับพี่เขานู่น หลุดแล้ว ตัวนี้เขาจ้องเขานึกว่าจะยื่นอาหารให้เขาแล้วมั่งนี่ โอ้ยลูกไม่มี มีอยู่
มันอยากจะให้ถ่ายรูป
<laughs> อยากออกกล้องใช่ไหม อยากออกกล้องใช่ไหม โอ้มาเยอะเลยวันนี้ อยู่ข้างล่างโน่นเข้าไปข้างล่างนั่นเยอะเลย อืมอืมกำลังรออาหารจ้า อ้าวโผล่มา โอ้โห ตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่มากเลย หัวสีเหลืองอลามเลย หัวสีเหลืองอลาม เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย กำลังหิว กำลังหิวจ้า ไหนตัวไหนจะกิน อ้ำ เนาะ เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย อู้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ กิน อ้ำ
ชอบถ่ายรูป
<laughs> เอาคุ้นแล้วนะ
คุ้นกับคนแล้ว
รู้แล้ว
มีมีหลายคนมาเลี้ยง
กินเข้าไป ทำเป็นชิ้นเล็กๆเขาก็กินง่ายเนี่ย
อ่าเป็นคำคำ ที่พี่คนหนึ่งมาทั้งลูกเลย
ตั้งลูกเขาก็กินไอ้นั่นหน่อย กินยากหน่อยนึง เจ้านี้กำลังจะมา อ้าวอ้าวขึ้นมาขึ้นมา หิวรอไม่ไหว รอไม่ไหวแล้วจ้าโน่นโน่น รอไม่ไหวแล้ว แสดงว่าหิวมากนะเนี่ย มารออย่างเงี้ย
ป้อนไม่ทัน
หิวมากเลยอ่ะกินไปจ้า บายบาย บายบายสิคะเอาบาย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 หน่อยบายบายหน่อยเร็ว บายบายหน่อยเร็ว